โจทย์ข้อที่ สิบแปด จงหาอุณหภูมิผสมระหว่างน้ำแข็งมวล สามสิบ กรัม อุณหภูมิ ศูนย์ องศาเซลเซียส ผสมกับน้ำมวล หกสิบ กรัม อุณหภูมิ หกสิบ องศาเซลเซียส จากรูปนะครับ ก็จะเห็นว่าเมื่อน้ำแข็งมารวมกันกับน้ำอุ่น หกสิบ องศาแล้วเนี่ย น้ำแข็งก็จะละลายนะครับ แล้วก็กลายเป็นน้ำรวมกันกับน้ำอุ่นเดิม แล้วก็จะเกิดเป็นอุณหภูมิใหม่ที่เรียกว่าอุณหภูมิผสมนะครับ หรือว่าเป็นตัวแปร ที เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาคำนวณหาค่า ที เอ็กซ์ นี้กัน โดยเริ่มจากน้ำแข็งก่อนนะครับ ฝั่งน้ำแข็งเนี่ยเมื่อไปรวมกับน้ำอุ่นแล้วเนี่ย ความร้อนของน้ำแข็งนะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เราก็จะเขียนว่าเป็นฝั่ง Q เพิ่มนะครับ ต่อมาฝั่งน้ำนะครับ น้ำอุ่นเนี่ย เมื่อไปผสมกับน้ำแข็งที่มีอุณหภูมิต่ำเนี่ย ก็จะทำให้อุณหภูมิของน้ำเนี่ยลดลงนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเขียนว่าเป็น Q ลดนะครับ ก็จะเห็นว่ามีสองฝั่งนะครับ เราก็สามารถใช้ความสัมพันธ์ Q เพิ่มเท่ากับ Q ลดเนี้ยมาใช้แก้สมการหาค่า ที เอ็กซ์ ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเขียนกันต่อที่ทางขวานะครับ ว่า Q เพิ่มนะครับ เท่ากับ Q ลด ฝั่งของ Q เพิ่มหรือว่าน้ำแข็งเนี่ย ก็จะเห็นว่าจะมีกระบวนการหนึ่งนะครับ ก็คือน้ำแข็งเนี่ยจะต้องละลายกลายเป็นน้ำก่อนนะครับ ก็จะมีสูตรของ Q นะครับ ก็จะเป็น เอ็ม แอล บวกด้วย เอ็ม ซี delta T นะครับ ในส่วนของพจน์แรก เอ็ม แอล เนี่ยก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงสถานะ ซึ่งทางฝั่งของ Q เพิ่มหรือว่าน้ำแข็งเนี่ยมีนะครับ เพราะว่าต้องเปลี่ยนจากน้ำแข็งไปเป็นน้ำ ซึ่งเราก็จะแทนค่าไปเลยนะครับ M เขาให้มาก็เท่ากับ สามสิบ กรัมนะครับ ก็จะเป็น สามสิบ คูณอยู่กับค่า L ค่า L ของการเปลี่ยนแปลงน้ำแข็งไปเป็นน้ำนะครับ เขาไม่ได้ให้มาแต่ว่าก็จำไม่ยากนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ แปดสิบ นะครับ แคลอรี่ต่อกรัมนะครับ หรือจำง่ายๆว่า L ค่าความร้อนที่ใช้ในการเปลี่ยนน้ำแข็งไปเป็นน้ำเนี่ย เท่ากับ แปดสิบ นะครับ ก็แทนค่า L เท่ากับ แปดสิบ แล้วก็บวกด้วย เอ็ม ซี delta T นะครับ M ก็ สามสิบ เหมือนเดิม C นะครับ C ของน้ำนี่ก็ไม่ได้ให้มาเหมือนกัน แต่ว่าจำค่อนข้างง่ายเลยนะครับ ค่า C ของน้ำนะครับ เท่ากับ หนึ่ง แคลอรี่ต่อกรัมองศาเซลเซียสนะครับ ก็เป็นค่าที่ใช้ในการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของน้ำนะครับ เราก็ใส่ C เท่ากับ หนึ่ง ไปนะครับ แล้วก็คูณกับ delta T delta T ก็คืออุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงนะครับ ตอนนี้เราต้องการหาอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงก็คือ ก็จะเป็น ที เอ็กซ์ นะครับ ลบด้วยของเดิมก็คือ ศูนย์ นะครับ ที่ ที เอ็กซ์ เป็นตัวตั้งเนี่ยก็เพราะว่าอุณหภูมิผสมเนี่ยจะมีค่ามากกว่าอุณหภูมิเดิมก็คือน้ำแข็ง ศูนย์ องศานะครับ ก็จะเป็น ที เอ็กซ์ ลบ ศูนย์ ต่อมาในฝั่งของ Q ลดนะครับ เราก็เหมือนเดิมเขียน เอ็ม แอล บวกด้วย เอ็ม ซี delta T ไปก่อนนะครับ แต่ว่าในฝั่งของ Q ลดหรือว่าน้ำ หกสิบ องศาเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสถานะนะครับ เพราะฉะนั้นพจน์แรก เอ็ม แอล เนี่ยเป็นศูนย์นะครับ เราก็ตัดทิ้งไปได้เลย ก็จะเหลือแค่ เอ็ม ซี delta T นะครับ เราก็แทนค่าลงไปนะครับ M นะครับ ก็จะเป็น หกสิบ นะครับ คูณด้วย C ก็คือหนึ่งนะครับ แล้วก็คูณกับ delta T ก็คือ หกสิบ องศานะครับ ลบด้วยค่า ที เอ็กซ์ นะครับ ฝั่งนี้นะครับ จะเห็นว่าจะเป็นตัวตั้งจะเป็น หกสิบ นะครับ เพราะว่าอุณหภูมิผสมเนี่ยมันจะลดลงนะครับ ก็เลยจะมีค่าน้อยกว่า หกสิบ ก็จะต้องเป็นลบ ที เอ็กซ์ นะครับ เราก็สามารถเอาสมการตัวนี้นะครับ มาแก้หาค่า ที เอ็กซ์ ได้เลย เดี๋ยวคูณใหม่นะครับ สามสิบ คูณ แปดสิบ ก็จะได้ สองพันสี่ร้อย นะครับ แล้วก็บวกด้วย สามสิบ คูณ หนึ่ง นะครับ ก็ได้ สามสิบ แล้วก็ติดวงเล็บ delta T นะครับ ก็คือ ที เอ็กซ์ ลบศูนย์ไว้ก่อนนะครับ เสร็จเสร็จแล้วมาดูฝั่งขวานะครับ หกสิบ คูณ หนึ่ง ก็ได้ หกสิบ นะครับ คูณอยู่กับวงเล็บนะครับ หกสิบ ลบด้วย ที เอ็กซ์ นะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ ฝั่งซ้าย เดี๋ยวเราคูณเข้าไปในวงเล็บนะครับ สามสิบ คูณกับ ที เอ็กซ์ ก็จะได้ สามสิบ ที เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็บวก สองพันสี่ร้อย ฝั่งตรงซ้ายนี้ไว้ก่อนนะครับ สามสิบ นะครับ คูณเข้าไปหาศูนย์เนี่ย ก็จะได้ศูนย์ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ฝั่งขวาต่อมานะครับ หกสิบ คูณ หกสิบ ก็ได้ สามพันหกร้อย นะครับ แล้วก็ หกสิบ คูณเข้าไปใน ที เอ็กซ์ ลบ ที เอ็กซ์ นะครับ ก็จะได้เป็นลบ หกสิบ ที เอ็กซ์ นะครับ ทีนี้เราก็แก้สมการต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะย้าย สองพันสี่ร้อย นะครับ ไปฝั่งขวา มันก็จะกลายเป็นค่าลบ แล้วก็ลบ หกสิบ ที เอ็กซ์ เนี่ย ผมจะย้ายมาฝั่งซ้ายนะครับ มันก็จะกลายเป็นค่าบวก ก็แบบนี้นะครับ สามสิบ ที เอ็กซ์ เนี่ย ก็ดึงมาก่อน ลงมาก่อนนะครับ สามสิบ ที เอ็กซ์ เราย้ายลบ หกสิบ ที เอ็กซ์ มาก็จะกลายเป็นบวกนะครับ หกสิบ ที เอ็กซ์ ฝั่งขวานะครับ สามพันหกร้อย แล้วเราก็เอา สองพันสี่ร้อย ที่ย้ายมานะครับ ลบออก ฝั่งขวาก็จะเหลือ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ฝั่งซ้ายนี่ก็จะกลายเป็น เก้าสิบ ที เอ็กซ์ ทีนี้สุดท้ายแล้ว ที เอ็กซ์ เนี่ยก็จะเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย หารด้วย เก้าสิบ นะครับ หารด้วย เก้าสิบ ที่ไม่พอนะครับ ก็ ที เอ็กซ์ เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย หารด้วย เก้าสิบ นะครับ สุดท้ายก็จะได้เท่ากับ ที เอ็กซ์ จะเท่ากับ สิบสามจุดสามสาม องศาเซลเซียสนะครับ ก็จะมีเป็นข้อกอไก่ ข้อนี้ตอบ สิบสามจุดสามสาม องศาเซลเซียสนะครับ